เป็นที่นิยมนะคะ หมูทอดไก่ทอดนะคะ เพราะว่าทั้งอร่อยแล้วก็ราคาก็ย่อมเยาค่ะ ราคาถูกค่ะ มาแล้ว นี่เลยค่ะ
ห่อหนึ่งนะพี่นะ
ร้อนๆค่ะแมน Channel นะคะ อยู่ร้านข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอด30 บาทนะคะหมูทอดเจียงไฮ้นะคะ30 20 30 บาทนะคะ ราคานี้เลยค่ะ อยู่ร้านนี้ค่ะ ที่ตลาดเช้าหนองแขมนะคะ
บาท
กำลังทอดกันใหม่ๆสดๆนะคะ ค้าก็มาไม่ขาดสายเลยค่ะ ขายดีค่ะร้านนี้ นี่หมูทอดเจียงไฮ้นะคะ แล้วก็ ไก่
อันนี้นะ
แล้วก็ กึ๋น อันนี้ตับค่ะ อันนี้หมูสามชั้นนะคะ ทอดอันนี้
เนื้อหมูแล้วก็ปีกไก่
ค่ะ อันนี้หมูแล้วก็ปีกไก่นะคะ ปีกไก่จะขายดีมาก <laughs> หมดอีกแล้วนะคะ
30ครับ
นี่เลยค่ะ มาด้านนี้นะคะ มาดูกันด้านนี้ เป็นที่นิยมนะคะ หมูทอดไก่ทอดนะคะ เพราะว่าทั้งอร่อยแล้วก็ราคาก็ย่อมเยาค่ะ ราคาถูกค่ะ นี่เลยค่ะ
พี่อันไหนนะพี่ ห่อหนึ่งเนาะ สองห่อนะ
ถ้าเป็นหมูนะคะ แล้วก็ปีกไก่จะ ห่อละ30 บาทค่ะ แต่ว่าห่อได้เยอะค่ะ ทั้งหมูทั้งข้าวค่ะ พอดีกันเลยนะคะ มีพร้อมข้าวนะคะ 30 บาทก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ห่อหนึ่ง ทานอิ่มเลยค่ะ
เอาข้าวเหนียวตับห่อหนึ่ง
ลูกค้ามาไม่ขาดสายนะคะ ร้านนี้ เขาขายมา5 ปีแล้วนะคะพี่
904นะ ครับ
ข้าวเหนียวตับ แล้วก็นี่2 ขีด
ไก่เนาะ
ดูบรรยากาศในการขายของร้านพี่เขาก่อนได้เลยนะคะ
ห่อหนึ่งนะครับ2 ขีดเนาะ
จะสั่งเป็นกับอย่างเดียวก็ได้นะคะ ขีดละ30เหมือนกันนะคะกับเปล่าๆ
85ครับ
ตอนนี้เปล่าๆ20
เป็นไก่อย่างเดียวพี่ ห่อเดียว20ครับ อันนี้ด้วย
ห่อหนึ่ง
อ๋อตายมีหนึ่งห่อ ตับไปย่างสีเขียวนะ หลังแช่กลาง ใบใหญ่ใบที่สอง100 125 145ครับพี่ อันนี้ห่อเดียวที่เหลือเป็นอย่างนี้หมดเลยใช่ไหม
มาอีกแล้วนะคะ
มาแล้วจ้าระวังร้อนนะคะ
ครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเท่าไหร่30ครับ ขีดเดียวใช่ไหม เอาขีดเดียวใช่ไหม60ขอบคุณนะครับ
เอาหมูให้ขีด
ขอบคุณครับ30ครับ
หมูมาอีกแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้ว นี่เลยค่ะ
ห่อหนึ่งนะพี่นะ
ร้อนๆค่ะ ดูบรรยากาศการขายนะคะ ห่อเร็วค่ะแป๊บเดียว
ไก่ สีดำเอาอะไรครับพี่
ค้าก็จะต่อแถวมาจากฝั่งนู้นเลยนะคะ
พี่เอาอะไรครับพี่40ครับ
ถ้าเป็นเนื้อไก่เปล่าๆก็จะเป็นห่อละ20 บาทค่ะ
ข้าวไม่เอานะพี่ 2 ขีด 60
เริ่มสายๆนะคะ ลูกค้าก็จะยิ่งมาเยอะนะคะ ด้านนี้ ห่อเร็วนะคะ แป๊บเดียว
<laughs>
<laughs>
ต้องเอาต้องทันลูกค้าครับพี่
ห่อ อ๋อค่ะ
พี่ไหนนะ ขอรับแป๊บนึงนะครับ ใส่ห่อใช่ไหม 30ครับพี่
เดี๋ยวเราไปดูการทอดด้านหลังด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ คนทอด
แป้งใส่ไปน้ำ
นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็เยอะค่ะ คนทอดค่ะ น้ำมันก็เปลี่ยนใหม่ทุกวันนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ใสตลอดค่ะ
ไก่สองห่อใช่ไหม
เอาลงทีละไม่เยอะนะคะ ทีละนิด
ครับ
เอาลงทีละนิด ค่ะ
30ครับ
อ๋อ ทอดเก่งมากเลยค่ะ แป๊บเดียว ทั้งที่มีแป้งนิดนึงนะคะ แต่ว่ากระทะก็ไม่ไหม้ค่ะ เป็นเทคนิคสูตรในการทอดที่ดีเลยนะคะ
เอาไม่เอานะ
เอาไก่ลงแล้วก็ต้องรีบคนค่ะ เพราะจะทำให้ไม่ติดกระทะค่ะ
ขุนมาแล้วจ้าขุนมาแล้วตัวเล็กระวังหน้าร้อนนะจ๊ะ
ลองดูแยกครับ
การที่ใส่ไก่น้อยนะคะ ก็จะทำให้ไก่สุกเร็วค่ะ ทอดแป๊บเดียวนะคะ สุกแล้ว โอ้ลูกค้ามากันเยอะค่ะวันนี้
พี่เสื้อม่วงอะไรครับ
นี่แหละค่ะ ลูกค้ามารอค่ะ
ไก่มาแล้วจ้า
อันนี้เป็นตับนะคะ ที่ยังไม่ได้ทอดนี่นะคะ ด้านโน้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแมน Channel ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่แอน Channel ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ